สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล TOYOTA THAI LEAGUE นัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลครับจากสนาม iMobile Stadium เกมระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับกับการท่าเรือครับมีคุณชยพลทรัพย์ขำและผมปฐมภพอินบำรุงทำหน้าที่บรรยายร่วมกันครับ
ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ฟุตบอลไทยเตะกันถี่ยิบนะครับตั้งแต่เข้าสู่เลขสองมากลางสัปดาห์ก็ลุยกันอีกครั้งหนึ่ง เจ้าบ้านเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดชนะไทยฮอนด้าได้สำเร็จ
เกมเริ่มครับการท่าเรือในชุดสีเหลืองนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเปิดบอลยาวมาทดสอบสมาธิแนวรับบุรีรัมย์ก่อนเลยครับโดนพรรษาโขกทิ้งออกมา มาเข้าคู่กับชาชาครับลุ้นจากลูกตั้งเตะครับกรกฎปั่นมาเสาไกลได้มงข้ามคานไปครับ
อืมอันนี้ก็โอกาสทองอีกครั้งเลยนะครับจังหวะได้เล็งเสาไกลเน้นๆครับบาสโตส
เกงกีครับสปีดขึ้นมาเลยนฤบดินทร์บีบมาแต่เปิดมาได้ก่อนโอ้โหไปไม่ถึงครับคารุเยโรวิชคืนกลับมาได้นะครับจักรพันธ์แทงตามช่องมาบาสโตสโยกหลอกแล้วเข้าขวากดหักข้อหลุดออกไปครับ ยิงลูกนี้ยังไม่ตรงครับราฟาเอลบาสโตส
อืมตอนดึงจังหวะตอนแต่งบอล
วันพันพงศ์ เข่าซ้ายแล้วได้เปิดครับโค้งหาประตูแต่ว่าศิวรักษ์ก็รับเข้าซองไม่ได้ ตักโด่งไปเสาไกลครับโอ้โหออกมาชกโดยรัตนัยยังไม่พ้นอันตรายครับตูเญซตามออกมาเก็บ ตูเญซวางเข้าไปใหม่ครับบอลโค้งมาได้โคกไม่เข้ากรอบครับราฟาเอลบาสโตส
อืม
คือเหมือนพยายามจะเล่นด้วยขาซ้ายตลอดนะครับ เมื่อสักครู่เลยพอเข้าขวาก็เลยเก้ๆกังๆไปบาสโตสกระโดดมาคราวนี้ชาชาหลุดมาถงไม่ขึ้นครับชาชาเดียวต่อเดียวกับรัตนัยครึ่งหลอกแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห คราวนี้ไม่ยอมปล่อยโอกาสแล้วครับชาชา
เดี๋ยวดูโรเชล่าจะวิ่งไปหามุมกับเส้นหรือเปล่าเพราะลูกนี้เนี่ยโหหลุดมาแบบโล่งโจ้งไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้ไปประตูของบุรีรัมย์นะครับชาชาโคโยครับประตูที่สิบหกในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวในไทยลีกแล้วก็บุรีรัมย์ออกสตาร์ทด้วยกัน นำการท่าเรือไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้เจอแบบรอบเป้าเลยครับวิ่งตัดข้ามมาตรงนี้เรายังไม่ชัดนะครับว่าลายล้ำหน้าอยู่ตรงไหนแต่ว่าโอ้โหคลึงซ้ายเข้าขวาเนียนเลย ตัวต่อตัวกับรัตนัยลูกแบบนี้มีเวลาเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับง่ายแต่เพียงแต่ว่าเยือกเย็นแล้วก็นิ่งพอครับชาชา
พอเช็คล้ำหน้า แล้วธงไม่ขึ้นก็ เป็นชาชาซะด้วยครับที่หลุดมาครับแล้วตัวต่อตัวมีเวลาแบบนี้นี่เสร็จเขาแล้วครับ นี่แหละครับที่มีโอกาส เข้าระยะที่น่าจะลุ้นยิงโดยตรงได้เลย จะเป็นใครครับยืนถึงสามคนชาชาข้ามมาก่อนบาสโตสยิงพุ่งมาแล้วตนายปัดปัดออกมาแล้วตัวซ้ำอานนท์ต้องตีวงออกมาครับ วางโด่งเข้าไปบอลย้อยๆเบียดกันเอ้าแล้วบอลกระดอนกลับมาตีลังกายิงครับบาสโตสไม่ตรงกรอบ
อ่าได้ลูกผัดผลเหมือนกันนะครับบาสโตส อ่าจังหวะ
กลับมาที่ประกรณ์ใหม่ จะล็อกกลับมาโดนบี้ครับแล้วฉกไปได้ครับกรกฎ กรกฎ speed ขึ้นมาครับโอ้โห ลากมาลูกนี้แล้วเปิดมาถึงชาชา กลับเข้าซ้ายทีแล้วปั่นครับแม่บอลฉลับหลังของปันพันพงศ์ นนท์อมรเลิศศักดิ์ ไหลกลับมาให้ชาชาเข้าซ้ายแล้วแต่ให้อานนท์ครับคืนให้ชาชาโอ้โหเยอะไปแล้วครับ กล้าฝ่า ศิวกร วางไปด้านไกลครับดูดลงมาโซเรสแล้วยิงชิปชิปมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลุ้นครับ ไหลมา ปกรณ์ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้แล้วนะครับไหลออกไปให้กับนิติพงศ์ ปกรณ์วางพุ่งเข้ามาได้โค้งลูกนี้โอ้โหโซเรสโฉบตัดหน้าตูนเยสครับแต่ว่าโดนบางไปหน่อยครับ
อือหือ
เปิดลูกนี้ไม่ผ่านนฤบดินทร์ ดีดย้อนกลับมาก็โดนโฉบแล้วแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกครับ
อืม ภาพรวมครึ่งแรกเป็นฟอร์มของเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับทั้งเรื่องการครองบอลแล้วก็หาจังหวะจบสกอร์ด้วย เป็นดาวซัลโวประจำทีมนะครับชาชาโคโยหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนาทียี่สิบเจ็ดแก้เกมเพื่อ ลุ้นเอาคืนกันต่อในอีกสี่สิบห้านาทีหลัง เป็นชาชาโคโยนะครับที่หลุดเดี่ยวเข้าไปสังหารให้บุรีรัมย์นำหนึ่งศูนย์ตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเจ็ด
ครึ่งหลังเริ่มต้นครับบุรีรัมย์บุกจากขวาไปซ้ายทางหน้าจอบ้างนะครับ
แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่พอเล่นไม่ได้ตัดสินใจไม่ดีเร่งไปหน่อย
คราวนี้ฝั่งบุรีรัมย์มาบ้างครับโดยจักรพันธ์ จักรพันธ์หยอดครับให้กับชาชาฟาดเลยไม่เข้ากรอบโอ้โหถ้าเข้านี่สุดสวยแล้วครับ
โอ้โหแล้วให้ซ้ายของชาชาโคโยด้วย
ทำทางไปก่อน ไหลมาให้กับนฤบดินทร์ครับ หักกลับมาชาชาติดบล็อกของโรเชล่าแล้วก็เข้ามือของรัตนัย
เหมือนจะยืนตำแหน่งพลาดแล้วแต่แรกนะครับดาวิดโรชิล่าแต่ว่าโอ้จังหวะสองแก้ตัวได้เร็ว
ศิวกรครับไหลมาลูกนี้จะพลิกคารูเยโรวิชยังพลิกไม่ได้แต่ตูเญซสกัดไม่ค่อยดีครับเก่งกินางาสโตะหวดเลยปัดเอาไว้ก่อนนะครับโอ้โหศิวรักษ์เสาแรก เป็นปกรณ์ที่ก้าวเข้าไปแล้วปั่นข้ามกำแพงแต่ก็ข้ามคานไปด้วยให้จักรพันธ์ครับขยับมารับอานนท์วิ่งทำทางครับเอาละครับหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษได้มีสองทางเลือกแต่เลือกยิงเองครับปัดโดยรัตนัยแล้วตัวซ้ำถลำไม่หมด โอ้โหสองยังได้อยู่ครับที่ซัวเรส ไหลออกมา ปกรณ์ตั้งป้อมแล้ววางเข้าไปเสาได้มีตัวโฉบแต่บอลเลยไปถึงศิวรักษ์
โอ้โหเกงกิครับลูกนี้ถือว่าลึกเกินไปหน่อยครับเกงกิ
แล้วสวนมาที่ว่างเลยครับบุรีรัมย์ที่ชาชา ตีเข้าหาเอเลียสครับตัวต่อตัวคล้องเข้าขวาแล้วยิงเลยครับปัดไว้ได้ครับรัตนัยโอ้โหขวาก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ วางไซมาเสาไกลโขกลูกนี้โอ้โหตกบนหลังคาครับบาสโตส
โอ้เป็นคนที่ไปหาพื้นที่มงได้ดีมากๆเลยครับเกมนี้แบบเน้นๆเนี่ยจากลูกมงสามขยับเอาอดิศรแดงเรืองนะครับลงมาโอ้แต่ว่าปลายได้เน้นโอ้โหลูกนี้ตรงตัวศิวรักษ์ครับ โอ้น่าได้จริงๆครับการท่าเรือ
เล่นมาแล้วครับบุรีรัมย์นฤบดินทร์ครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาโอ้โหรัตนัยพอหวาออกมาก็ต้องรีบก่อน ซุปเปอร์แมตช์ กรกฎวางลูกนี้มีตัวสอดโอ้โหแต่ชาชาไปชิงเล่นครับ
ตั้งแต่จบครึ่งแรกนะครับเมืองทองยังเสมออยู่กับนครราชสีมา ศูนย์ศูนย์ นะ
โอ้โหเคลียร์โด่งเลยครับตูนเยสแล้วก็ตามมาด้วยเสนวีดครับหลังจากผ่านทดเวลาสี่นาทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ทำได้สำเร็จนะครับ
อืมประตูเดียวครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายนะครับสกอร์หรือว่ารูปเกมต่างๆนี่อาจจะยังไม่ได้ถึงกับ เฉียบขาดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเท่านี้ก็เพียงพอครับประตูเดียวจากชาชาโคโยนาทีที่ยี่สิบเจ็ด บุรีรัมย์เปิดบ้านชนะการท่าเรือ หนึ่งศูนย์ บุรีรัมย์ ยี่สิบสอง เกมครับเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบสอง คะแนนแล้วนะครับ